ผู้สร้างสูงสุด ลูกๆที่รักของฉัน ฉันคือพ่อผู้สร้างสูงสุด อยู่ที่นี่วันนี้เพื่อนำความสนใจของคุณมาสู่สถานการณ์บนโลกแม่ของคุณ ดาวเคราะห์ของพวกคุณได้รองรับความเป็นจริงทั้งในมิติ สาม และมิติ ห้า มาแล้ว สอง ปี คุณกำลังเข้าใกล้ช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ซึ่งจำเป็นต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการอยู่รอดและการเปลี่ยนผ่านไปสู่มิติที่สูงกว่า ตอนนี้เป็นเวลาที่จะกำหนดชะตากรรมของคุณ และหยุดรอให้กาแล็กติกมาช่วยเหลือคุณ พวกเขาจะไม่ไปที่ความเป็นจริงแบบมิติ สาม เมื่อคุณย้ายไปที่มิติ ห้า สหพันธ์แห่งแสงกาแล็กติกจะลงจอดและช่วยคุณสร้างสังคมใหม่ พวกที่หลับไหลจะยังคงดำรงอยู่ต่อไปบนดาวเคราะห์ที่มีการสั่นสะเทือนต่ำอีกดวงหนึ่ง เพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกใหม่ ทุกสิ่งที่เป็นตัวแทนของเมทริกซ์จะต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อารยธรรมหลายแห่งพบว่าโลกของคุณไม่ปลอดภัยที่จะไปเยี่ยมเยียน พวกเขาไม่ต้องการโต้ตอบกับชนชั้นสูงของคุณ ซึ่งได้หยุดยั้งความก้าวหน้าของอารยธรรมของตัวเองอย่างผิวเผิน พวกคุณได้รับเจตจำนงเสรีในการตัดสินใจของตนเอง แต่กลับถูกล้างสมองและปล่อยให้ความชั่วร้ายเข้าครอบงำดาวเคราะห์ของคุณ ตลอดสองปีนับตั้งแต่ข้อความแรกของฉัน ฉันได้เฝ้าสังเกตมนุษยชาติอย่างตั้งใจ และดูความก้าวหน้าในการยกระดับจิตวิญญาณ ฉันคาดหวังว่าจะมีคนตื่นรู้มากขึ้น แต่จนถึงตอนนี้มีเพียงส่วนน้อยของประชากรเท่านั้นที่ตื่นรู้ พวกเขาจะย้ายไปสู่มิติ ห้า ตามเวลาที่เหมาะสมอันศักดิ์สิทธิ์ ส่วนที่เหลือจะเดินทางต่อไปในมิติ สาม พันธมิตรจำเป็นต้องก้าวออกมาสู่แสงสว่างเพื่อทำงานอย่างแท้จริง โดยการกำจัดและกวาดล้างเฟียคาซาเรียน และกลุ่มอื่นๆที่ไม่เป็นมิตร กลุ่มผู้อาวุโสและกลุ่มแสงสว่างก็เช่นเดียวกัน โปรดเริ่มทำภารกิจของคุณให้สำเร็จ แม่ธรณีพร้อมกับอาณาจักรสัตว์และธรรมชาติได้รับความทุกข์ทรมานมากพอแล้ว การสังหารผู้คนนับพันล้านคนในประวัติศาสตร์อันยาวนาน แทบจะกลายเป็นแม่น้ำเลือดที่ไหลทะลัก พวกคุณทุกคนอาสาและมาที่นี่เพื่อช่วยโลกนี้ นี่คือโอกาสของคุณที่จะก้าวเข้ามาและเปลี่ยนความเป็นจริงเชิงลบของคุณให้เป็นเชิงบวก กาแล็กติกได้ทำลายขีปนาวุธนิวเคลียร์ของคุณมาหลายทศวรรษแล้ว ความจริงถูกรายงานโดยนักข่าวตัวจริงเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครน รัฐบาลยูเครนได้สังหารพลเรือนผู้บริสุทธิ์หลายพันคน รวมถึงเด็กเล็กมาเป็นเวลาหลายปี ดังนั้นวิญญาณชั่วร้ายของเขาจะถูกพรากจากสิทธิ์ในการกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง โปรดตื่นเถิดชาวอเมริกัน หากคุณไม่ดำเนินการโดยเร็วที่สุด คุณจะสูญเสียประเทศของตนเอง เจ้าหน้าที่ที่ทุจริตกำลังเล่นเกมอันตรายอย่างยิ่ง ซึ่งอาจนำไปสู่สงครามโลกได้ เมื่อคุณยกดาบขึ้นต่อสู้กับผู้อื่น คุณก็จะล้มลงจากดาบของตนเอง ลูกๆที่รักของฉัน คุณไม่สามารถนิ่งเฉยและรอการช่วยเหลือได้อีกต่อไป สิ่งสำคัญอันดับแรกของคุณคือการทำสมาธิทุกวัน แบบเดียวหรือเป็นกลุ่มก็ได้ เพื่อช่วยยกระดับจิตสำนึกส่วนรวม คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายมิติและมีพลังภายในตัวเอง พอที่จะเปลี่ยนเป็นมิติที่ห้า นี่คือเวลาที่จะกุมอำนาจไว้ในมือของคุณ ปีศาจจะไม่ยอมแพ้ เว้นแต่คุณจะกำจัดพวกมัน ขอบคุณช่องสื่อสารสากล โปรดรับความรักและพรจากฉัน เราทุกคนคือจิตสำนึกสากลหนึ่งเดียว ผู้สร้างสูงสุด ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez